โอ้โหแกรนนี่ นี่ทำฟาร์มไก่เหรอเนี่ยรายได้ดีไหมเนี่ย ว้าว ไก่ออกไข่มาพรึบเลย ขอสักฟองหนึ่งสิจะไปทำไข่ดาว แล้วก็ไข่เจียว ดู โอ้โห เราไปปลูกกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ทำฟาร์มไก่นะครับ เราอยู่ตรงกันข้ามนะครับ นี่ แต่เพื่อรับสิทธิ์นี่เพื่อนๆก็เล่นได้นะฟาร์มไก่จึงเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไก่ยังไงเนี่ย อันนี้ผลิตเหรอ จึงยังไม่เสียนะครับ อันนี้ 8K นะครับ ถ้าจะผลิตใหม่เพิ่ม โอ้เหมือนไก่แบบว่าง่วงนอนจังเลย แต่ก็หิวหิว นี่ครับ ไก่ออกไข่มาเรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บใช่ไหมปึ๊บแล้วก็อันนี้เอามาไว้ที่รถเหมือนแกนนี่นะครับ รายได้เราก็ดีมากๆเลยพวกเรา โอเค เก็บใหม่นะครับ ปึ๋ง แล้วก็ส่งนะครับ โอ้โหรถมาเร็วจัง <laughs> โอเค อันนี้เราต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าไก่ไม่สามารถออกไข่ถี่ได้นะครับ ดู <laughs> โอ้เก็บไปเรื่อยๆ เปิบอ่ะส่งเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรามีไก่2ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผลิตเพิ่มดีกว่า ปึ๋งแล้วเราก็มีคูณ2กับคูณ3นะครับ สะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผลิตได้ทั้งหมด3ตัวแล้ว ไข่ไก่มารัวๆนะครับ ตอนนี้ โอ้โหร่ำรวยสุดๆไปเลย เราต้องแข่งกับคุณยายแกรนนี่นะครับ เพราะว่าอยู่ฟาร์มฝ่ายตรงข้ามเลยนี่ เห็นมาดูคุณยายโอ้โห คุณยายบอก ฉันขยันสุดๆไปเลย ตรงนี้มีไข่ไก่ทองคำด้วย เก็บก่อนใช้เพชร2เหรอ โอเค ได้เงินด้วยนะครับตรงนี้มีหมุนวงล้อฟรีอีกกดไป1ครั้งนะครับจะดูซิว่าจะได้อะไร ได้เงินอีก 48K นะครับ โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเจ้าของโรงงานจะได้เพชร โอเค เก็บอันนี้เล่นเพื่อ 7M โอเค เรียบร้อย เก็บแล้ว งาขอบคุณมากเจ้าไก่ที่ออกไข่ให้ เดี๋ยวจะให้อาหารตลอดเลยนะนี่ เครื่องแบบว่าให้อาหารอัตโนมัตินะครับไปแล้วเราก็ผลิตเพิ่มต่อ โอ้โห แต่ละตัวนี่แบบว่าสีไม่เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นไก่ที่เป็นบัณฑิตนะครับ <laughs> โอ้โหดูมีหัวบัณฑิตอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ เป็นหมวกแบบผู้ดีนิดนึงนะครับ แล้วอันนี้ไม่มีหมวกนะครับ เป็นไก่แดงนะครับ แล้วนี่เป็นไก่แบบธรรมชาติสีครีมเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนไก่ทุเรียนเลยอะดูตรงปีกเป็นทุเรียน <laughs> หรือมะม่วงก็ไม่รู้นะครับ แล้วไก่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ ตัวนี้ เอ๊ะตัวนี้ก็เหมือนเดิมแล้วนี่นา กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะครับอ๋อเราเพิ่งรู้ว่าเราสามารถอัปเกรดเลเวลได้นะครับ อันแรกปึงเป็นเท่าไหร่เลเวล2นะครับเลเวล3เลเวล4โอเค อัพไปเยอะๆเลยดีกว่าจึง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 โอ้ดูโอ้เงินเราก็จะมากตามนะครับ25เลยแล้วอันนี้ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้ครบ5ดาวเลยนะครับปุ๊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 บเรียบร้อย5ดาวแล้วอ้าวอ๋อถูก rebirth ใหม่เหรอใช่ไหม rebirth ใหม่แน่เลยพวกเราปุ๊บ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 โอเคประมาณนี้เราไม่ reset นะครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าถ้าเราเหยียบลงสีตรงนี้จะได้บวก 1% กำไรนะครับเหยียบไปก่อน ลงสีมาแล้วอันนี้โรงนานะครับอะไรอ่ะลบ 5% ปลดล็อกเวลาอนุญาตอ๋อน่าจะลดค่าใช้จ่ายนี่โรงนานะครับมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอัปเกรดถึงเป็นวัวเหรอเดี๋ยวนะเรายังไม่มีวัวเลยอันนี้ยังไม่ได้นะครับแล้วส่วนอันนี้ล่ะอัปเกรดไก่ได้ไหมอ๋ออันนี้ได้นะครับใช้ดาวไม่ใช่ดาวสีเพชรปึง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 เต็มเท่าไหร่25เอา25พอนะครับแล้วก็รับเงินได้ตรงนี้อ๋อต้องรอให้เต็มโอเคแล้วส่วนอันนี้บ้านอันนี้อัปเกรดชึบอัปเกรดจึงจึงจึงเรียบร้อยอัปเกรดบ้านเป็นเลเวล5แล้วนะครับอาจจะได้อะไร 250% อัตรากำไรนะครับโอเค ตรงนี้เราเพิ่มไก่ก่อนดีกว่าปึงมาแล้วไก่สีแดงโอ้โหสุดเท่เลยนะมาแล้วนี่โอ้โห44 billion ไม่ราคาสูงมากต้องไปปั๊มก่อนนะครับเดี๋ยวนะไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะครับหมายถึงว่าปั๊มแบบว่าปั๊มเงิน <laughs> โอเคแล้วตรงนี้เดี๋ยวอัปเกรดอันนี้ดีกว่า จะได้เยอะขึ้นนะครับปึงเลเวล7 8 12 20 5ดาวเลยมะโอเค25แล้วอันนี้ก็25นะครับ ส่วนฝั่งนี้ราคาแรงอัปเกรดก่อนปึ๊บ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 เอา25พอโอเคตรงนี้25จือมาฝั่งนี้อันนี้รีก่อนรีได้ไหมอ๋อนี่ max แล้วอันนี้ reset เรายังไม่ reset นะครับ เป็นยังไงราชาไก่นะครับโอ้โหสุดเท่มากๆเลยมาเพิ่มต่อนะครับอันนี้อันสุดท้ายแล้วมั้งไก่ทองคำ หมดแล้วเดี๋ยวนะอัปเกรดโรงงานเหรออันนี้ไม่เงินไม่พอ โอเคงั้นเรากลับไปก่อนวืบจึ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 บมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ วัวได้ไหม ปึง ฟาร์มวัวได้แล้วนะครับแต่ว่าได้แต่รางนะแต่ว่าวัวยังไม่ได้อันนี้ <laughs> เอ้าได้ด้วยแต่ว่าต้องรอใช่ไหมงั้นเรากดข้ามเลยแล้วกันมายังมาแล้วเจ้าวัว ดูเจ้าวัวสุดน่ารักมากๆเลยเราเพิ่มต่อนะครับอันนี้วัวสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับแล้วรถก็ต้องเดี๋ยวนะ อันนี้ให้เขาเก็บอัตโนมัติไหม จึง เรียบร้อยนะครับเราก็ไม่ต้องกดแบบว่าเข้าไปที่รถนะครับอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนี่แล้วเราก็ส่งจึง ตอนนี้เงินก็จะ auto นะครับฝั่งนี้ก็ auto แล้วอันนี้ก็ auto นะครับ ตอนนี้เราก็มีวัวหลายพันแล้วนะครับดูหลากหลายสีนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนั้นดีกว่าว่าฟาร์มไก่ของเราสามารถอัปเกรดได้หรือยัง เราสามารถอัปเกรดโรงงานไก่ของเราได้แล้วนะครับปึ๊บอัปเกรดเอายังไม่ได้ <laughs> อ๋อดูผิดนะครับต้องเป็น AG นะครับนี่เราเป็น AA อยู่เลยเนี่ย ยังอัปเกรดไม่ได้นะครับเงินไม่พอแย่แล้วเจ้าพวกไก่ผลิตเงินให้ฉันไวๆหน่อยสิ <laughs> มีการใช้แรงงานไก่นะครับโอ้ไก่บอกนี่จะตายอยู่แล้วเนี่ยกินจะไม่ไหวอยู่แล้วโอ้ฟืบมาฝั่งนี้นะครับส่วนวัวนะครับเงินก็ยังไม่พอนะครับขอไปดูฝั่งคุณยายแกนนี่ดู อันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราส่งก่อนปึ๊บแต่เรางงว่าเราเติมตรง auto ไปแล้วทำไมมันไม่ auto เนาะสงสัยเราต้องส่งเองนะครับอันนี้ ถึง นี่ครับเงินก็เพิ่มนะครับแล้วก็ส่งอันนี้ถึงเงินเพิ่มไหมอ่ะเนี่ยเพิ่มนะครับไปดูของคุณยายแกรนนี่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแกรนนี่ยังไม่ได้สร้างฟาร์มวัวเลยก็เป็นไงแกรนนี่ ไม่จะตัดตอร์ปิโดมาเหยียบฟาร์มฉันไงฉันกำลังเลี้ยงไก่อยู่โอ้ดูโอ้มีสปริงด้วยคุณยายแกนนี่ วิ่งไวสุดๆไปเลยนะครับตอนนี้ขโมยไก่แกนนี่ได้ไหม <laughs> โอ้นี่จะทำอะไรจะต่อตอร์ปิโดออกไปจากฟาร์มฉัน โอ้แกนนี่สร้างแล้วนะครับเริ่มสร้างตรงนี้แล้ว โอ้แกนนี่สร้างวัวมาแล้วนะครับดีโอ้โห แต่ว่าเราก็มีเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้สร้างเลย มาดูผลผลิตของเราบ้างดีกว่านะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยวัวเหลือกี่ตัวเนี่ย มีวัวตัวชมพูนะครับอันนี้น่ารักสุดๆไปเลยเป็นวัวแม่มดนะครับนี่ครับอันนี้วัวเป็ดทองนะครับอยู่ข้างบนอันนี้เป็นวัวราชานะครับอันนี้เป็นวัวกระทิงนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นวัวชมพู งะโอ้โหเดี๋ยว56 AC เหรอ นี่แหละเป็นวัวสวรรค์นะครับหรือว่า วัว angel หมดแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็หมดแล้วอัปเกรดไม่ได้นะครับเงินไม่พอแล้วนะครับนี่ครับฟาร์มของเรา ไง อะไรเนี่ยจะต่อตอปิโดเติมเงินใช่ไหมเนี่ยฮะทำไมฟาร์มอลังการอย่างนี้เนี่ยใช่แล้วดิเติมเงินมาคูณ2นะฮะแล้วก็เติมเพชรด้วยแกนี่มีวัวเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีไก่ด้วยเห็นมา ไก่เต็มเลยแกนี่ไงฉันขอเอาไข่ไก่กลับบ้านแล้วกันเอาเดี๋ยวเอานมสดวัวไปด้วยเอาแกนี่เดี๋ยวนั่นมาของฉันโอ้บอดี้ก็มานะครับอะไรเนี่ยเอาทำไมขึ้นสีแดง <laughs> ทำไมขึ้นสีแดงอ๋อโอเคสำหรับวันนี้ เราก็ขอทำฟาร์มไว้เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดชอบแนวทำฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฉันเอาไข่ไก่กลับบ้านนะเอาไปได้เลยแกนี่ <laughs> แบ่งปันกันนะครับ